ของคำอ้า
นอน
ของคำ ไว้
นี่ไง
ออกมาแล้วโอ้ย
เฮ้ยทำไมดำดำจัง
ออกมา ดำเหมือนแม่เลย
อ่ะเบงออกมาเบงออกมา
ตืดเด้งเด้งเด้ง
เปิ้นเอาหกคนจะหื้อหุ่น
ตกใจ ตกใจหมดเลย หัวหัวหัวหนู
อืมเอาผ่าเอาผ่าผ่าเอาผ่า
หัวยังไม่ออกมาเบ่งอีกนิดนึง
เบงอีกนิดเบงอีกนิด
เอาผ่าเอาผ่าผ่า
อืม
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ไหนอะอยู่ไหนละ
โอ้สายสะดืออือ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยสาย อุ้ย
อืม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 
เอายังไงเอาใส่ออกยังไง
เอามาละเอามาละมา
หกมันจะหื้อหุ่นนี่
นั่นเนาะ
เอาใส่ออกยังไงอะ
แล้วเราห้องห้องห้องอีปูอ่ะอีปูมาลูกแมวสิเอ๋
อืมน่ารัก
น้องไปไก่น้องไปไก่น้องไปไก่
จะใส่ออกยังไงอะ
เบงเบงเบงลูกเบง
เบ่งหัวหัวหัวติดหัวติด
หัวติด
เบ่งออกมาเนาะ
เบงเบงเบงลูกเบง
เบ่งเบ่งเบ่งเนาะ
คำเบง
เบ่งอีกนิด
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ตัวดำ
โอ้ย ลูก
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปผ่า
ไหนละ
อ๋อ
มันเจ็บอ่ะมันเจ็บอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็น
เบงลูกเบง
เบ่งเบ่งอีกนิด เบ่ง หัวหัวติดหัวยังไม่ออกมา หัวติด
อืมอืมอืม เบงดิเบงเบงอึบอึบ
อื อเบ่ง
คำเบง
เบ่ง อี
ออกมายัง
โอ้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 
ออกมายัง
เอาผ่าผ่า
ยังยังยังโอ้โอ้
หลุดยัง หลุดยัง หลุดยัง
โอ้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  โอ้ย
หลุดลงมา อืมออกมาแล้วลูก
เอาแล้วโอ้
ออกมาแล้ว
จะมีอีกตัวหนึ่งไหม
ผู้ชายอย่างผู้หญิงแน่
ไม่รู้สิ
เอาผ่านั้นเอามันติดติดจะจะติดนั่นน่ะจะติดผ่าลบอ่ะ
โอ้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 ขยับ น้องดิ้น โอ้ยโอ้ย
สมัย ก็ได้ไม่เกิดออกมาไหมล่ะ
โอ้ย ตึ๊ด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 
มันผอมยังเนี่ย
มันเลียลูกมันอยู่
โอ้
ทำไมดำปริดปิดปีอย่างเงี้ยลูก
ดำเหมือนแม่ไง
ดำเหมือนใครเนี่ย
แต่อันนี้มันดำกว่านะ ไม่เห็นหูเลย
เรือด
ดมเลือดทำไมอะหนู อืม
ำลูกมันไม่ได้ร้องเลย
ยัง
โอ้ย
เป็นสัญชาตญาณมันเนาะ
โอ้ย อืม
เดี๋ยวมันจะเจ็บของกำแล้วไหมล่ะจ้า
ฮะ อืม
พี่อย่าเพิ่งไปใกล้ลูกมันนะ
ที่ไปไก่กัน
อ่า
หวงลูก
โอ้โอ้อีกตัว
ตัวนี้สีสวยอ่ะตัวนี้
ตัวอีกตัวออกมาแล้วอีกตัวออกมาแล้ว
เอ้ ย
อ่ะเบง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 
วิ่ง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 
อม
วิ่ง
เอาไปดีดีลูกดีดีดี
หัวห้อย ไอตัวห้อยเออ
เสียงน่ารัก
ดีดีลูกดีดี
ดีดีสงบสงบ
สงบหนู
อย่าลูบหลังลูบหลัง ลูบหลัง อย่าลูบหลังลูบหลัง
ออกมาละ
เอ้ย
ลูบหลังอย่า
อืม
ร้องแล้วร้อง
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยว
ดีลูกดีดี
วิตัวนี้เหรอ
ตอนไหนห้องนะ
วันนี้
ตอนนี้ยังห้องอ่ะ
เอ๊ะ
อ่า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 เบงเบงเบง ไอ้อย่าปล่อยมันเลยอย่า
ทำไมทำไมมันสงบ
ตอนนี้ยังลายอ่ะ
เอ้ยขาวดำเอ้ยดำน้ำตาลมั้ง หรือว่ามันดำขาว
ขาวดำ ขาวดำดำขาวต้องถึงคำ
ไม่ได้ว่ามันวิ่งมาทาง
เบงเบงเบง
เดี๋ยวหกออกมานะ
โอ้ยลูกจะตาย
ลูกจะตายเพราะเออตรงเนี้ย
อยู่นิ่งๆค่ะ อยู่นิ่งๆค่ะคุณแม่
อุ้ย
ตัวนี้หลับอย่างเดียวอ่ะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เย่หลุดแล้ว
ตอนนี้ออกมาแล้ว
หลุดแล้ว
อืม
น่ะ
อ่ะคำ
น่ะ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 
โอ้ย
อ๋ออันนี้เห็น
เอาแกะเลย
เลือดเต็ม
อันกันไหม
เออนี่มันอัน